งานตอนนี้เหมือนงานเพื่อนผมมากกว่าไม่ใช่งาน
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ลุกเลย ลุกเลย ลุกเลยเขาให้ลุก
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
ดึงป้ายอันเนี้ยครับ ดึงป้ายนี้ออกมาครับ ดึงอันนี้อะไรใช่
ตูนยืนดิตูน
มันลูกบอล
ตูน
ดึงเลยครับดึงเลยครับ ดึงครับ ดึงครับดึงเลยครับ ดึงลงมา
สาวขึ้นสาวขึ้น
โอ้เหนียวเลยครับไม่เอา เอา
โยสวะ
ไม่เหมือนเมื่อกี้เลย
ออกเสียงคนละแบบ
เข้มอะไรนะคะ
เอาเสียงโคแข้งคุงแข้งคุง
เข้มคุง
เพีย
อ่ะ
เป็นโต
เบนซัง
ว้าว
เป็นโตเธอมันเป็นโตเธอ.